ครับสวัสดีงามๆพี่น้องป้องปายเด้อค่ะ อันนี้ช่องแพร พารวย ขอฝากเนื้อฝากตัว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้แก่ช่องน้องใหม่ ช่องแพร พารวยด้วยเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะเนาะจะได้มาสัมภาษณ์แม่ชี ได้ข่าวว่าแม่ชีเพิ่นฝันดี ฝันงวดที่ผ่านมางวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ก็ฝันแม่นคักแม่นแน่ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผู้ขาก็สิมาสัมภาษณ์ เปิดตัวเพื่อที่แม่ชีฝันรอบต่อไปถ้าเพิ่นฝันดีก็สิขออนุญาตมาถ่ายทำเพิ่น เพื่อจะได้เป็นสะพานบุญให้พี่น้องป้องปายเฮาตอนนี้ยุคข้าวยากหมากแพง เงินคำก็หายากเนาะค่ะ ก็เลยขอเพิ่นว่าขอแบ่งปันแนวทางแหน่เด้ออาญาเอ้ยเพื่อที่ได้คลายความเดือดร้อนให้ญาติพี่น้องเฮาหวังเพิ่งเงินเทวดาเนาะค่ะเนาะ หาเงินก็ ฝืดเคือง ทำมาค้าขายก็ เงินทองก็หายากคักค่ะ ค้าขายก็ค้าขายบ่ดี คนก็ตกงานหลายผู้ขาก็มาเว้าสู่เพิ่นฟังขอร้องเพิ่นให้เพิ่นออกคลิป เพิ่นก็เลยยอมออกเนาะค่ะเนาะ บัดนี้สิให้เพิ่น เล่าความฝัน ย้อนรอบที่ผ่านมาก่อนนะคะเนาะ ว่าเป็นแนวใดสมาฝันได้คักได้แน่เข้าคักเข้าแน่แท้ อันนี้คือตัวเลข งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะของเมซี่ 807เอ้ย870เนาะค่ะถ้าแม่นตัดไปตัดมาก็ถือตรงๆเนาะค่ะเนาะ เมซี่เพิ่นก็เน้น 70 07แล้วก็830 83แล้วก็3003มันก็ออกตรงๆเนาะค่ะออก07เนาะค่ะเนาะ อ้าวบัดนี้สิได้ ถามสัมภาษณ์เมซี่เนาะว่าเพิ่นฝันแนวใด เพิ่นคือฝันได้คักแน่ๆเพราะว่าลูกหลานเพิ่นถูกหลาย ผู้ขาจะมาขอตามแนวทางนำเมซี่ ก่อนเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะเอาโศกเอาไส้ก่อนเนาะ กราบนมัสการค่ะเมซี่ สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์เมซี่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สัมภาษณ์คลิป นี่ก็ ขอให้เมซี่เล่าความฝันที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นแนวใดเนาะ ฝันไปความเป็นมาเป็นจังใดคือมา ฝันได้ตัวเลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เชิญเมซี่ค่ะ
เออก็แม่ชีก็ฝัน ฝันลงไปห้องลงไปห้องแล้วน้ำบ่มีมันขอดน้ำบ่มีมีแต่ปลา บัดไปจับเบิ่งผัดมีแต่ปลาตาย เลี้ยวไปไสก็มีแต่ปลาหากไปจับขึ้นตายคู่โตโลด แม่ชีก็เก็บเอาเก็บเอาเก็บใส่ถุงหั่นล่ะจนเต็มถุง
อืม
เออก็เลย
ปลาอีหยังเนาะแม่ชี
ปลาคอ
อ๋อปลาคอน้อยหรือปลาคอใหญ่ค่ะ
ปลาคอน้อย ปลาคอ บ่น้อยบ่ใหญ่ปลาคอดำฟ้าดำเสียมนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันหักเก็บขึ้นมาตัวใดมันตายคู่โต แม่ชีก็เลยตื่นพันสั่นๆแค่นั้นล่ะแต่ว่ามันหักเป็นปลาตาย
อ๋อ
แม่ชีสะเดิดตื่นขึ้นก็คิดว่ามันเป็นโชคเป็นลาภเทวดามาโปรดนะ เพราะว่าอัน คันพันจือแล้วมันสิออกมันสิได้โชคแต่เก่ามาแม่ชีก็พันจือมันได้โชค ก็เลยว่ามันสิเป็นอัน เลข30 70 07นี่ละ807 870มันก็เลยออกก็เลยได้บอกหมู่หลายคนอยู่ดอกบอกลูกบอกหลานบอกพี่บอกน้องเขาก็ถือนำอยู่
ค่ะ ผู้ขาก็ได้ยินนำอยู่ค่ะ แต่ผู้ขาก็บ่ได้เอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่ชีเพิ่นฝันต่อเพิ่นฝันหลายมื้อแล้วเพิ่นก็บอกย้ำค่ะ เห็นไปพ้อไผเพิ่นก็บอกซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อแต่ผู้ขาก็บ่ได้เอา เงินก็น้อยนำล่ะค่ะ วุ่นวุ่นวุ่นวายกำลังวุ่นวายเรื่องครอบครัว เนาะค่ะก็เลยบ่ได้เอานำเพิ่นบ่ได้โชคนำเพิ่น
งวดก่อนก็ได้อยู่02พันได้อยู่ได้02งวดก่อน
แต่ว่า ลูกชายเพิ่นลูกไผ่เพิ่นก็ได้เบิดคุคนค่ะ ได้โชคหลายนำเพิ่น งวดนี้นั่นแม่ดองดองเพิ่นก็ได้ เพิ่นไปเรือนใดเพิ่นก็บอกเพิ่นบ่หวงตัวเลขเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นน่ะอยากอายเพิ่นบ่เคยออกคลิปทางใด นี่แหละคือเหตุผลที่ผู้ข้าได้มาถ่ายทำเพิ่นลงคลิปเนาะค่ะ ถ้างวดต่อไปแม่ชีฝันดี ผู้ข้าสิมาขอติดตามแนวทาง เพื่อสิเป็นสะพานบุญเด้อค่ะเด้อแม่ชีเด้อ
เออบ่เป็นหยังดอกค่ะ
เพราะว่า
บ่ทันเข้าพรรษาแล้วมาโลด ถ้าเข้าพรรษาแล้วแม่ก็งดเพราะว่าก็สิถือศีลภาวนา
เพราะว่าแม่ชีเพิ่นก็ ถ้าตอนเข้าพรรษาเพิ่นก็สิตั้งใจปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่อยากบอก แนวทางเนาะค่ะเนาะ ผู้ข้าก็เลยขอถ่ายทำก่อนคลิปเข้าพรรษานี่ล่ะ ว่าถ้าแม่ชีฝันก็ขออนุญาตเอาลงคลิปแหน่เด้อเพื่อเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานให้ญาติพี่น้อง ไผก็อยากมีได้เงินเทวดามาซอยจุนเจือครอบครัวเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิได้ลืมตาอ้าปากได้ ได้ซอยค่าปลาทูค่ากับข้าวต่อชีวิต ต่อลมหายใจไปเนาะค่ะเนาะ
มันก็มีหลุดมีได้หั่นล่ะแนวนั้นมันบ่แน่นอนคือว่าหั่นล่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้แม่ชีก็ ฝันแม่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
ถ้าพันจือละแม่นอยู่ถ้าพันจือเนี่ยบ่ได้ลืมน่ะ ถ้าพันละเสดิร์ดตื่นขึ้นแล้วจือน่ะแม่นได้โชคโลด
อ๋อ
แต่เก่ามาเด้ แต่เก่าแต่หลังมาน่ะได้อยู่
ค่ะก็ได้ข่าวว่าเมสซี่นั่นฝันแม่นมาตลอดเด้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ มีคนถูกนำเพิ่นมาหลายงวดแล้วค่ะแต่ว่าบ่ได้ออกสื่อเนาะค่ะเนาะถ้าบ่ได้ออกสื่อก็บ่มีไผรู้คือว่าล่ะมีแต่ญาติพี่น้องรู้ เวลาเพิ่นฝันถ้าเพิ่นฝันจื่อคือได้เลยนะคะเทวดาเพิ่นก็มักมาโปรดหลายเนาะค่ะเนาะ
แม่ใหญ่อ้วนแม่ชีอ้วน
ค่ะ ก็ นามเพิ่นก็แม่ชีอ้วนเนาะค่ะเนาะผู้ขาก็สิว่าสิขออนุญาตมาถ่ายทำเพิ่นนี่ล่ะเพราะว่า เอาโชคเอาชัยเนาะค่ะคลิปแรกก็ขอเอาบารมีเพิ่นให้ช่องได้ บ่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นเนาะค่ะเนาะให้ช่องเจริญรุ่งเรือง อันนี้ช่องน้องใหม่แพร พารวย ก็อยากนำเสนอเกี่ยวกับตัวเลขแนวทาง งวดนี้แม่ชีฝันหรือยังน้อค่ะฝันต่องวดหรือยังพอมี อิหยังฝากท่านผู้ชมแหน่บ่ค่ะ
เออก็มันเฮาก็ออกแต่07แต่ว่า70กับ3003นั่น ให้นำแน่ว่าถ้าหามันอยากมันได้งวดหน้างวดวันที่ 1นี่
อ๋อ
อย่าลืมนำเบิ่งแน่30หั่นล่ะ ให้เด่นให้ลองเบิ่งว่า
อ๋อ
อย่าเหลือ30กับ01หั่นล่ะติดตามเบิ่งเด้อปกติมันสิเคยออก มันสิออกอีกอะนะ ถ้าบ่ออก
อ๋อที่เมสซี่แปลนี่เมสซี่มั่นใจตัวใดเนี่ยค่ะที่โตที่บ่ทันออกน่ะมันออก70เนาะมันออก7007ไปแล้วเนาะค่ะเนาะเมสซี่เพิ่นจับปลาตายเพิ่นแปลว่า อิหยังเนี่ยค่ะ83 830 0330แล้วก็อิหยังนะคะที่เพิ่นมั่นใจว่ามันต้องออกแน่นอน
บาดนี้แหละให้ตาม เบิ่ง503 530หรือว่า1830ก็ได้ลองเบิ่งเด้อถ้าว่า ผิดพลาดก็อโหสิกรรมให้คุณแม่แม่ชีเด้อบ่ให้ เป็นบาปเป็นกรรมลองเบิ่งน่ะนะเทื่อเพิ่นออกอีกคิดว่าเพิ่นสิออกอีกน่ะนะ
อืม
มั่นใจอยู่30น่ะซื้อเบิ่งลองเบิ่ง
ค่ะ แม่เมสซี่เพิ่มขึ้นมาคือ50เนาะค่ะเนาะ50แล้วก็10แม่นบ่ค่ะ
01
อ๋อ01
530
530
เออแค่นั้นละ
เหลือ 530กับ01เนาะค่ะเนาะ
ลองเบิ่งว่าหามันเข้าหาบ่เข้ามันหลุดก็บ่ให้แม่ชีเป็นบาปเป็นกรรมแล้ว
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ขาสิเขียนเนาะค่ะเนาะ อ่าเลขเมสซี่ก็สิเหลือ รอบต่อไปเพิ่นให้530เนาะค่ะ แล้วก็830ก็สองตัวก็สิเป็น 03
901หั่นละ
แล้วก็30เนาะค่ะ แล้วก็มี50บ่ค่ะแม่ชีที่แม่ชีว่ามั่นใจว่า มันอาจจะมาอีกนะคะ
901อีกแน่สามคู่หั่นละลองเบิ่ง
50 แล้วก็901เนาะค่ะ แล้วก็01เนาะค่ะ เลขแม่ชีก็บ่หลายโตเนาะค่ะงวดวันที่1กค65แม่ชีฝันเนาะค่ะ แม่ชีฝันแม่น
นั่นล่ะซื้อเบิ่งเท่านั้นละสองสามคู่นั่นละหามันได้
อันนี้แพร พารวยก็สิขอทวนตัวเลขเด้อค่ะเด้อ ช่องตัวเลขที่แม่ชีมั่นใจว่าต้องมาเนาะมันอาจจะมาเนาะค่ะเนาะก็มี530หรือว่า830เนาะค่ะเนาะสามตัวเนาะแล้วก็มี901เลขสองตัวก็0330แล้วก็50แล้วก็01เนาะค่ะเนาะอันนี้ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะเนาะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อเป็นไอ้ตัวเลขก็เป็นมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อช่องแพร พารวยก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ